เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ โอ้ ไก่แม่งกูยอมเลย ขันแม่งทั้งวันน่ะฮะขันจนกูปวดหัวเวน การฝึกของดูเรนดัลเนี่ยรู้สึกว่าจะดูช้ำไม่ได้ครับ ผมไม่สนใจไอ้ตรงนี้แล้วกันนะ เรามาสนใจความทรงจำวันหยุด ไอ้นี่ผมอ่านแล้วใช่ไหม อ่านแล้วก่อนผมเชื่อหมอโอเคผมอ่านไปแล้วนะ อันนี้อ่านไปแล้วนะครับ ข้างบนก็อ่านหมดแล้ว มีอยู่สี่อันนะครับที่ผมต้องอ่านนะ นี่ไง เป้าหมายใหม่ ผมส้มทำได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆ แล้ว นี่เราฝึกมาตั้งนานแล้ว เธออยากจะพักผ่อนสักหน่อยไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอเค ไม่ค่ะ ฉันยังไม่เหนื่อย ฉันยัง ฉัน เอ้ย ถ้าฉันอยากได้เกรดที่ดีในการสอบวาคิเลีย ฉันต้องใช้เวลาฝึกมากกว่านี้ ถ้าฉันอยากเป็นวาคิเลียที่แกร่งที่สุด เดี๋ยว ที่แกร่งอย่างท่านโรนัลโด ฉันยิ่งต้องพยายามมากขึ้น เอ ผมส้มเธอหมายถึงอยากให้การฝึกนี้ยากขึ้นงั้นเหรอ ฮ่า ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ฉันจะทำให้ดีที่สุด มาร์ช ทำไมจู่ๆท่านโรนัลโดถึงได้ดูมีความสุขขึ้นมานะ <laughs> ฉันดีใจที่ได้ยินอย่างนั้น ท่านบิชอปกำลังทำกำลังกำลังซับซับฉันไว้นักหนาว่าอย่าสวมชุดสูทและเนื้อหาการฝึกก็ให้เน้นไปในในทางการให้กำลังใจเป็นหลัก แต่ตอนนี้ในเมื่อเธอขอร้อง ฉันว่าเรามาปรับเปลี่ยนเนื้อหาในการฝึกกันเถอะ เอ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  <laughs> งั้นเปลี่ยนเป้าหมายสูงสุดของการฝึกนี้เป็นการเอาชนะฉันให้ได้แล้วกัน <laughs> อ่ะ เอาชนะท่านโรนัลโด นี่เป็นเรื่องล้อเล่นใช่ไหม <laughs> เออ อย่ากังวลไป เพียงแต่ทำตามที่เราฝึกไปในเมื่อสักครู่ เธอต้องเอาชนะฉันได้แน่นอน ถ้าหวั่นใจแม้กระทั่ง แม้กระทั่ง แม้กระทั่งการเผชิญหน้ากับฉัน แล้วการทดสอบจะออกมาดีได้ยังไงกัน ฉันรู้สึกว่าการให้ลำดับความสำเร็จแบบนี้มันทำแม่งทำแม่งแฮะ โอเค โอเค ฉันจะลองดู อ๋อ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ คนและดาบผสานเป็นหนึ่งเดียว มาถึงห้องฝึกเรียบร้อยแล้ว ตรวจตรวจสอบอุปกรณ์ในการฝึกเรียบร้อยแล้ว ผ่านประเมินด้วยด้วยคะแนนที่สูง จะต้องทะทำให้ได้ แม้จะเหลือเวลาอีกไม่กี่วันก่อนการประเมินวาคิเลีย แต่การฝึกพิเศษของวาคิเลียระดับ บี ในครั้งนี้ ฉันต้องผ่าสอบผ่านแน่นอน และบางทีฉันจะอาจจะทำได้ดีมากมากก็ได้นะ ฮิฮิ ตั้งสติให้ให้ดีและอย่ายอมแพ้นะ ผมส้ม ผมส้มดูสิว่าฉันเตรียมอะไรไว้ให้ เมื่อผมส้มเดินเข้าไปในห้องฝึกซ้อม เธอก็แกะกระเป๋าที่อยู่บนหลังของเธอออก พร้อมกับดาบหลายขนาดหลายขนาดที่ส่งเสียงดังในขณะที่มันตกลงที่พื้น ว้าว ดาบเยอะจัง เอามาทำอะไรเหรอท่านเซียนสอง ก็เอามาช่วยเธอฝึกซ้อมไง ฉันได้ยินมาว่าเธอเครียดไม่น้อยสำหรับการประเมินในครั้งนี้ ฉันคิดอยู่ตั้งนาน จนคิดไว้ว่าดาบบินนี้อาจจะเป็นวิธีที่สุดยอด เออที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่จะใช้ฝึกเธอ เลยทำให้ท่านเซียนสองกังวลใจไปด้วยเลย ว่าแต่ท่านเซียนสองรู้ได้อย่างไรว่าฉันกำลังกลุ้มใจเรื่องการประเมิน การประเมิน ฉันจำได้ว่ามัน ฉันจำได้ว่าฉันไม่เคยบอกเรื่องนี้กับคุณเลย ฮ่าฮ่าก็จากรูปที่เธอส่งมาให้ฉันดูไง พักนี้เธอส่งมาแค่รูปที่เธออยู่แต่ในห้องซ้อม เธอแทบจะไม่ไม่ส่งรูปอาหารที่เธอทานมาให้ดูเลย อะไรเนี่ย ขออภัยนะครับ ฉันได้ยินเทลลี่พูดถึงการประเมินในครั้งนี้ด้วย คิดไปคิดมามันก็เหมือนกับฉันในตอนนั้นที่ถูกท่านอาจารย์ถามเกี่ยวกับการฝึกเพิ่มเติมพิเศษ แน่นอนว่าเธอก็ก็คงจะกังวลเอามากๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันปิดท่านเซียนสองไม่ได้จริงๆ ฮิฮิ เพื่อนที่ดีคือเพื่อนที่พร้อมจะลำบากไปด้วยกันมากกว่าเพื่อนที่อยู่เฉยๆ ตอนที่ท่านอาจารย์สอนฉัน เขาก็ปล่อยให้ฉันได้ลองทำเอง เพราะมันเป็นวิธีที่ดีกว่า งั้นฉันควรทำอย่างไรดี ท่านเซียนสอง ง่ายนิดเดียว เธอก็แค่อ่านท่าทางของฉันให้ออก และหลบจากและและหลบจากดาบพินบินให้ได้ก็พอ เอ๋รู้สึกว่ามันเหมือนกับเกมที่ท่านเซียนสองเล่นอยู่เลย ก็เพราะ เอ้ย และก็ฟังดูไม่ง่ายเลยนิดสักนิด เพราะฉันได้แรงบันดาลใจมาจากเกมนั่นไง เอาน่า อย่าทำหน้าตกใจแบบนั้นสิ วางใจเถอะ ฉันจะระมัดฉันจะระมัดระวังเป็นอย่างดีเหี้ยระมัดระวังเป็นอย่างดี มันมีตรงนี้ด้วยดีกว่าเนี่ย ไอ้ข้างในเนี่ยครับ มันเป็นแค่การฝึกฝนก่อนสอบ ไม่ใช่การต่อสู้กับภาคีระดับ เอส ให้ตายกันไปข้าง จากความคิดเห็นเกี่ยวกับแผนแผนการฝึก มาต่อเป้าหมายบ้างนะครับ ถ้าถ้าคว้าใจแม้กระทั่ง ถ้าขวางหวั่นใจแม้กระทั่งการเผชิญหน้ากับฉัน แล้วการทดสอบจะออกมาดีได้ยังไง ต่อไปก็คนและดาบประสานเป็นหนึ่งเดียว เอาล่ะ ฉันจะสอนวิธีฝึกโดยใช้ดาบบินให้ ให้เอ ทำไมต้องทำท่าตกใจขนาดนั้น ต่อไปก็ปณิธานอันสูงส่ง อันสูงส่ง ผมส้มเราต้องพยายามให้มากกว่าให้มากขึ้น โอเค ตัดเป็น part ไป แต่ว่าผมส้มเธอดูไม่กังวลกับการประเมินเลยสักนิด น่าจะเป็นเพราะการฝึกซ้อมค่ะ มีท่านเซนสองคอยให้การแนะนำ ฉันเลยก้าวหน้าขึ้นเยอะเลย ขอบคุณท่านเซนสองมากๆค่ะ นกเยิงว่าเป็นอะไรเนี่ย เพราะการฝึกซ้อมเหรอ ใช่ค่ะ คือปกติแล้วฉันทำจะทำได้ดีเลยทีเดียว ในระหว่างที่ทำการฝึกซ้อมหรือการฝึกจำลอง แต่เมื่อถึงเวลาสอบหรือสถานการณ์ในชีวิตจริง ฉันมักทำเรื่องวุ่นวายอยู่เสมอ อ่ะ ฉันจำได้ว่าเธอเคยพูดถึงเรื่องนี้ <coughs> แต่มันก็เป็นอย่างนี้แหละ โอเค ฉันเข้าใจแล้ว เราจะต้องฝึกฝนให้มากยิ่งขึ้น เอ๋เอ๋ ใช่แล้ว ถ้าไม่เจ็บปวดก็จะไม่เติมเติบโต ถ้าเราตั้งเป้าหมายเอาไว้สูงพอ งั้นการประเมินเล็กๆ แบบนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอะไรแล้ว ใช่ไหม ผมผมส้ม อ่า จริงด้วยค่ะ งั้นจากนี้ไป ฉันจะเข้าร่วมการฝึกของเธอ เอเอเอท่านเซียนสองจะเข้าร่วมในการฝึกด้วย หมายความว่าอย่างไรเหรอคะ ก็หมายความว่าฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ของเธอ การได้เห็นเธอฝึกอย่างหนักทำให้ฉันอยากฝึกด้วย ฉันสามารถเป็นเหมือนคู่ฝึกซ้อมของเธอได้ แอะโอเคค่ะท่านเซียนสอง เหมือนจะไม่โอเคนะ <laughs> ดาบประสานใจ เธอรู้ว่าผมส้มจะต้องกลายเป็นวาคิเลียที่ยืนหยัดด้วยตัวเองได้แน่ เหมือนที่เธอเชื่อมาตลอด Yes สุดยอดมาก ทักษะในการต่อสู้ของเธอสุดยอดมากๆ ฟู่ วิชากระบี่ของท่านเซียนสองก็สุดยอดมากๆค่ะ มีอยู่หลายท่า มีอยู่หลายครั้งเลยที่ฉันก็ตกใจและเกือบหลับ และเกือบหลบไม่พ้น ดีที่ท่านเซียนสองออมมือให้ ไม่เลยไม่เลย การฝึกที่การฝึกนี้จัดทำขึ้นเพื่อเธอโดยเฉพาะ และฉันไม่ได้ออมมือเลย แต่เธอทำได้ดีมากๆต่างหาก ทักษะของเธอดีขึ้นมากๆ เธอเทียบ เธอแทบไม่มีอะไรที่ต้องกังวลเกี่ยวกับการประเมินในครั้งนี้เลย ขอบคุณท่านเซียนสองที่สอนฉันนะคะ วิธีการฝึกของคุณมันสุดยอดมากเลยค่ะ ฮิฮิ ฉันซาบซึ้งที่เธอพูดอย่างนั้น ตอนนี้ยังเหลือเวลาอีกนิด อีกนิด <laughs> อยากไปเล่นเกมไหม ครั้งล่าสุดที่เราเล่นคือ คือที่ในร้านเกม คือที่ในห้องเล่นเกม และฉันคงจะผ่านด่านเหล่านั้นไม่ได้ หากไม่มีเธอ ได้สิคะ แต่ว่าฉันอยากจะฝึกฝนสิ่งที่คุณสอนฉันต่ออีกสักนิด เพราะมันค่อนข้างมีประโยชน์ และฉันต้องการจะจดจำมันให้แม่นยำ ได้เลย งั้นฉันจะฝึกเป็นเพื่อนเธอ ฉันดีใจที่ ฉันดีใจที่ฉันได้ช่วยเธอผมส้ม ผมส้มมองเข้าไปในตาของเซียนสอง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เซียนสองมองเข้าไปในตาของผมส้ม เธอรู้ว่าผมส้มจะต้องกลายเป็นวาคิเลียที่ยืนหยัดด้วยตัวเองได้แน่ เหมือนที่เธอเชื่อมาตลอด โอเค จบแล้วที่เหลือก็รออัปเดต เฮ้ยโฮ้ย อัปเดตนะครับต่อไป อันที่เหลือเล่นไม่ได้ละ ไม่เป็นไร รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันจะมาอีกราวๆสามวันนะครับ ก็นานอยู่ โอเค รอต่อไป เอาชุดมาขายไหม ชุดยังไม่มาขายเหมือนเดิมนะครับ ไม่เป็นไร เบคอนไส้กรอกแฮมลิต้าทำให้ ทำให้ไม่รู้ ใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ